เอาละครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Evade นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในรายการโอคุงนะครับในวันนี้เราจะมารีวิวของ tier เจ็ดในวันอีในอีเวนต์ Halloween เลยนะ โอเคนะครับก็จะเป็น tier สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับผมโอเคนะครับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็น Alchemist Belt นะครับจะเป็นเข็มขัดของนักวิทยาศาสตร์นะก็จะมีขวดไอ้นี่ตามตัวเลยนะครับ Antidote นะเออจะเป็นขวด Antidote ติดตรงเอวนะครับ จะมีเข็มขัดด้วยนะ โอเคนะครับชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็น Frankenstein หรือ Frankenstein นะครับโอเคอ่านผิดขออภัยนะ ก็จะเป็นชุดชุดให้แบบครอบตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีรอยเย็บบนหน้านะครับผมชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น Electrifying Guitar นะครับ จะเป็นกีตาร์กีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นกีตาร์ชาวร็อกติดอยู่ตรงข้างหลังแล้วนะ แล้วก็จะมีรอยแบบรอยเรืองแสงออกมาจากกีตาร์ด้วยนะครับผมโอเคโคตรเท่เลยนะครับผม โอเคนะครับ จะเป็นอันต่อไปนะครับ จะเป็น Bat Vision นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Night Vision เป็น skin ของ Night Vision นะ ก็จะมันจะเปลี่ยนสีตอนเวลาใช้แนว Night Vision ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพตอน Night Vision นะ เออ ตอนเปิด Night Vision ก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นสีฟ้าแทนสีเขียวนะ ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็น Banana Suit นะครับ จะเป็นเอ่อเป็นชุดกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมจอมซน บี หนึ่ง บี สอง <laughs> โอเคนะครับ โอเค จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น Eye Illusion นะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์ส่วนตัวนะครับ ก็จะมีลูกตาออกมาจากตัวนะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบลูกตาออกมาจากตัวเหมือนของซีกเลยนะครับผมโอเคนะ ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็น emote นะครับ Broom of Doom นะครับ จะเป็นไม้กวาดไม้กวาดแบบอาจจะเป็นไม้กวาดไอ้นี่นะขี่ไม้กวาดแนวแม่มดเลยนะครับ ผมก็จะเป็นอันอันรองลงมาสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวไปอันสุดท้ายกันเลยนะว่าจะอลังการแค่ไหน ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Blood Moon นะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์ส่วนหัวแบบนี้เลย เออผมว่าที่ใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หมดเวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม